รถนอกบน
ครับ
ห่วย
เก่านอกเลยบ่
ก็นอกเลยล่ะครับแต่ผมก็ใส่งานรถผมเกินงานผมนี่แหละบ่ได้ไปรับจ้าง
อ๋อ เอามาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับ
ใช่แล้วจะใช่หรอ
เก่าไทยแล้วป่าวะ
พอ
เถอะ
<laughs>
B50 ยันมาเอาอีกแล้วพะงี้เรา
รับงานพออันเดียวจริงๆ
นำแมมบอกตัวนี้แล้วยังพะงี้เรา
โอ้ คุณพอปากคุณยาก
แม่โตปลาตัวนี้มาก
อืม
สำนีพอดีเนาะอีเราคุณตัวป่าเฮา แต่ว่าคือว่า ไว้หลายอย่างเนาะเนาะ โอ้มีลายแยกความว่า
โอ้โหหลังเลย
แบบต่อลายแยกไว้อย่างดี
เพิ่มเอามันบ่มีมากเฮ็ดเพิ่ม
เอาอันนี้มาตั้งติดตั้งเพิ่ม
เพิ่ม
ผมนี่มูลค่าต่ำๆกว่านี้
ผมจำก็ต้องเบิ่งรถตามสภาพหรอก
อืม
ตัวนี้เพิ่นว่าเท่าไหร่ก็300,000 300,000เขายันมา ตัวนี้เป็นซูมิโตโม
นี่ได้มูลค่า
120รุ่น3มาตัวนี้ แต่ว่าเขาเบิ่งรถหน่อยครับ
ผมก็มาซื้อรุ่นนี้เลย
ตัวนี้มันรุ่น3ป่ะครับ
รุ่นสอง
รุ่น2ป่ะ
รุ่นสองแต่ว่าเปลี่ยนปั๊มเอาK3 ใส่แล้ว
รุ่น2ครับ
ปั๊มติดรถมาพัง
อืม
ลงจากรถพังเลย ลงออกจากตู้รถออกเลยเอากินไปเลยว่าบ้า ลงแล้ว โหลดเลย
เม็ดเดือน
ไม่เปิดเลย
900,000เก้านอกเล่นวะนี่
ตอนนอกครับ ห้อยลองนะที่จะห้อยลองปั๊มเปลี่ยนปั๊ม
บ้านเราผมก็นอกเลือด ไปไกล
ไม่แล้วใส่ปั๊มK3
900,000
ไว้เลยมันมีแลน
กูละมักไม่โก้หน่อยนี่
ติดบ่นี่
ติดได้ครับตัวนี้ติดได้
แต่ว่าบ่มีแบตมันบ่ต้องเอาแบตใส่มันบ่
มีอยู่ครับเบนซ์
เอาติดเครื่องได้เลยบ่นี่ โอ้ เอ้า
เป็นราคาใช่ป่ะ
โอ้ติดง่ายบ่เนาะ
ไง
300,000ตายกู ดาวว่าพวกเขาเฮ้ย
ดาว <laughs> เก่าหัวล้านเลยพี่เรา <laughs> เอ้า เบาดีใช่ไหมเรา
นอกเลยเนาะ
มัน ไอ้นี่คันเร่ง
พูดอ่ะ
รับคันเร่ง
ตีดไฟฟ้าพร้อมเลยน่ะ
โอ้ยว่าเก่านอกเนาะ
ไปเราหาเกาไทยนะราคา 7-8 หมื่น
โอ้ย
ลูกพี่ข่อยบ่ซื้อของแพงเทียเด้
ถ้าจะเป็นหุ่นตามสภาพผมว่าจะลงลงลงแต่ผมได้ไหมว่า
ตัวนี้บาเราบอกเกินงบ ฮะ ไปโหลดไปใช้ไปโหลด หัวกะซี่ก็มีครับ ซื้อร้านหยังเนาะบัดนี้เนาะ อยู่ข้างไอคิวบุรีรัมย์เลยครับเลย นี่ หัวกะสีก็มีผมไม่รู้ราคานะ เดก้า ไปครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันทางใน สมอ อ่ะเดี๋ยวผมสิโทรถามราคาเพิ่นให้เนาะเอ้ยเดี๋ยวผมสิถามเบอร์โทรเพิ่นให้แล้วก็ ถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเพื่อสิมีอิหยังที่ FC เราสนใจบ่ เดี๋ยวผมสิ บอกเบอร์โทรไปถ่ายคลิปนะครับเพื่อสนใจคันใดก็โทรมาถามเพิ่นเอา อันนี้กำลังมาฮอด
นี่เขาจองหมดแล้วครับมันจะขายอยู่แสนกว่าบาท
โอ้เขาจองไปแล้ว
เอาอันนี้จองแล้ว แล้วบอกน้อยๆนี่นะครับ
เราจะเอามาใส่เอง
อันนี้ไว้ใส่เจ้าของครับ
ฮึ
มันน้อยพวกกูที่ตก
เป็นไงเกือบแสนเหมือนกันแหละ
เออต้องทำมือแค่นี้เนาะ
โหมันสิตกลงบึ้มใส่อันนี้ได้บ่ให้เรา
เออว่ามัน
เพราะมันเป็นต้นนั่นอยู่
นั่น
เอาคือนิ่มดีแท้บาดนี่ เก่านอกกำลังมาฮอดแม่นบ่
นี่เราเปิดเก้าแล้วเราหอดเพิ่งจะเอาลงมือเสาดิลงมือรถเดี๋ยวเขาลง
อ๋อลงเช้า
ครับ ผมไปฝากเขาใส่ตู้เข้ามา
เอาลองสิยางๆมาลูกพี่
ลองมึงได้ครับยกถึงย่างเลย
ย่างจะได้ล่ะ
ยกขากันขา ยกขา
เออฮู้จักเฮ็ดได้ไหมเฮ็ดให้ต้องสอน
โทษ กันโทษเรากันโทษ
โอ้ คือกัน
ครับ
โอ้มีเสียบ่ทนอีก
เสียพ่อ
โว้ว โอ้ยดีแต่ว่า
นั่น
นี่นะครับเกานอกมันจะเป็นสภาพประมาณนี้เลยแหละครับไม่ได้ง่ายง่าย
ขี้ให้แต่ว่าระบบมันดีเนาะ
ครับ ประเทศนอกเขาบ่ได้จอดในโฮมเขามีโฮมจอดเฮ็ดงานตรงนี้จอดที่ตรงนี้เลย
เนี่ย ตัวว่าเขาเสียประมูลได้เนาะ
ครับเขาบ่
เอาลองมาลูกพี่
นั่นมันลงได้ตัวนี้
โอ้ เอาคือดีเลยว่ะ อันนั้นมุกกี้มันลูกพี่
บุกี้มันยังไม่ได้ใส่
นี่เขาคลายน็อตซื้อๆจานนี่
น็อตมันค่ายซื้อครับยังไงไม่ได้ล็อก
อ๋อแน่ว่าเขาถอดประกอบมาเนาะ
เอ้า มันก็ได้เบิดตัวนั้น
มีลายแยกตัว ครับ ก็คุ้มเฉย เราฟังเสียงว่ะ
โอ้นิ่มดีโพดเนาะ โอ้ยังจับอ่ะ ติดจองแล้วที่ครับพ่อนี่
เออทำนี่ก็พอขุดเด่นอยู่เลย
มาลงโลงเนี่ยยางมาลงโลงเนี่ยครับ
มันก็แม่นอยู่แล้วเพิ่นซื้อแล้วเนาะ
เออเนาะ
ล็อกเดี๋ยวหากุญแจล็อกให้ นี่ครับ
ลองยางมาอีกจักหน่อยเพิ่นว่าออกมาลงๆจังหน่อย
เออลองไปดู
เออซ้ำนี่ดีอู้นิ่มดีมากเลยทุกคน นิ่มดีมากเลยครับ อ๋อมีระบบลายแยกพร้อม
นี่เลยเหรอ
คืออยู่แล้วเพิ่นซื้อแล้วเนาะ
เออน้อยๆจังซี่ก็มันทำงานได้กันคืออยู่เนาะ
พอดีแล้วป่ะ เออลองชี้จุดๆมันกันหน่อยมึงดู <laughs> ไม่ใช่เรา เบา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 เครื่องเบาเครื่อง ผู้ดีเถอะวะคันนี้แหม่
เนาะแสนเท่าไหร่ก่อนนี่
เอา140,000ครับ
เออ
เอาเลยตอนนี้ แต่สามีคนอื่นมาเอาดิ
เนี่ย
เนี่ยพันว่าเขาจองแล้ว
ก็นั่นแหละเขาจะเบิ่งแต่เขาจะไม่ได้ตัดสินใจว่ามาจำยังครับ
อ๋อยังไม่ทันมาจำ
ครับผม
เอาที่ไปห้อง12เลยไป
เอา13ไป
นี่
เนี่ย
อันนี้จะไป
สาวไปเลยนี่เอาไป
12เลยจ่ายสดเดี๋ยวนี้แหละ
พ่อมาซื้อหรอ
200,000 กว่าครับประมาณแสนกว่าครับพีดราคาเกียร์มันไม่เอาจ่ายเงิน200,000 กว่าครับอันนี้ โอ้ดีโพดเนาะ
เออโอ้กับของนอกเนาะ
โอ้ยนิ่มเลยล่ะ
เออจะกี่แม่เนาะ
จังสี่แม่เนาะ
ไปเบิ่งแล้วยังก็ยกขยักอยู่
บุกจีมันนะบุกจีมันเฉยๆ ที่ว่า
200,000 กว่าครับขออภัยในราคาผิดพลาดนิดหน่อย โว้ว แต่ว่านิ่มดีนะนี่แล้วเนาะ มันสัมผัสได้ปะ
ได้
สัมผัสได้อยู่เนาะ
บุกจีขึ้นมาว่าเอาแกนกระบอกบุกจีขึ้นมาเนี่ย
เอาแกนกระบอกเมื่อกี้เขางบไงเมื่อกี้เอาให้แล้วเนี่ย
นี่นะหงายที่ตัวนี้เออ
เออ
กำกระบอก
เดี๋ยวมันกระบอกคนสิงอกระบอก โอ้ เฟรมยังเกิดบ่มีผุนะครับ โอ้ยเครื่องนิ่มดีโพดเนาะเบิ่งดากจังหน่อยครับ เป็นโคมาสุนะทุกคน ระบบผ่านระบบยังกันนิ่มดีครับ200,000 กว่าบาทครับ เก่านอกเลยกำลังมาลงเมื่อเช้า ไอ้พวกหกล้อหัวกะซี่ยังก็ขายจอดขายป่ะครับ
ขายครับขาย
เฮ้ยจังไหนเบอร์โทรเบอร์ยัง
เบอร์โทร
มีน้ำบัตรร้านปะ
ในน้ำบัตรมันทายมันอยู่ จดเอา
อ๋อเดี๋ยวไปจดเอาเดี๋ยวเพื่อมี FC สนใจพวกหัวกะซี่พวกอย่างนะ
ได้ครับได้
คือว่าปะ
คือแล้ว
เซฟขอโทษยังอยู่เนาะ
ถ้าแม่นเราจำผิดนี่ไม่ต้องจำผิดถูกราคานี่
จำผิดแล้วก็
แม่นบ
รับสลับกั่น
โอ้นิ่มดีโพด
ซื้อกุญแจเลยครับรับซื้อกุญแจเลย
ได้หรอ
ดับกุญแจลูกพี่
โอ้นี่
ครับเลย
โอ้
มีหลังคาหลังคามันผุดหลังคามันอยู่ปุ่นยังไม่
โอ้มีหลังคาพร้อม
ครับมีหลังคาหลังคาเป็นพลาสติก
โอ้โห
นี่นิสสันอันเพิ่นขายบ่น่ะ
เมื่อมันเขาหน่อยๆจริงก็คืออยู่เนาะ
โบครับเก็บไว้
ฮะ
ว่าได้ขาย
รถเถ้าแก่บ่
รถอยู่นี่เราไปใส่งานเจ้าของ
อ๋อ นึกว่าสิขายเห็นมันเห็นคือจั่งเพิ่นจอดไว้โดนนะ
เป็นเครื่องบ่ตรงกันนะครับ
อ๋อ
รถหยัง
นิสสันนิสสัน
ผมยังไม่ได้เปิดเบิ่งเครื่อง
อาจสิเบิ่งเก่าเบิ่งอันนี้จักหน่อยครับแต่ว่า ระบบดีครับเครื่องดี เปิดออกบ่ มันบ่แม่นมีหม้องงัดบ่ล่ะพี่
มันปูที่เราเขาสิถอดทิ้งเลยนี่
เก่านอกก็จั่งซี้แหล้วมันมีหม้องนี้
บ่มีล็อกมันบ่มีล็อก ขึ้น บูดแล้วมั้ง
มันสิร้างเดะ
บูดมันเนี่ย
อืม
เปิดบ่ได้เลยบ่ได้เบิ่งเครื่องเลยเรา
เครื่อง
แต่ว่านิ่มดีแรงเลย
จักแม่นบ่จะเบิ่งผิดเบิ่งถูกที่ราคา
เบิ่งที่ราคาราคาเลยครับ 230,000
โอ้ควรสิได้กันแล้วว่างั้น
เกือบสิได้กันแล้วว่าหั้นนี่
เกือบสิได้กันแล้ว
เมื่อกี้
เออ
เบิ่งราคาผิดตัวที่ตัวที่
เพิ่นเบิ่งราคาผิด อันนั้นอิหยังนั่นโอ้อันนั้นรถตักน้อย
รถตักน้อย ตักลิตร เอา10ตัวคันนั้น
อ๋อ
เออ
สองคัน
นั่นแหละผมสิว่าบ่เนาะ
<laughs> โอ้ย
แล้วในรถคันนี้
รถตักหน่อย
นู่นครับจอดอยู่ข้างหน้าก็มีคันหนึ่ง
โน่นน่ะนะ มันตัวผู้เห็นนั่น
คันนั้นก็รถกำลังประกอบ
TMC โอ้ TCM
ลงใน YouTube บ่
คันนี้ก็ขายอย่าง12ล้อคันนี้ครับนี่โน่น
นี่นะ
ครับ
โอ้
เป็นรถเก่านอกแหละครับแต่ว่าผมเอามาใส่งานเองอันนี้ผมถอดออกสิขาย ถอดเป็นรถสไลด์มันขาดมาใส่คันนี้
นี่บ่เบอร์โทรเพิ่น
เบอร์โทรคุณครับมันอยู่ที่ร้านนะ
อ๋อ
ร้านไอ้ภาษีไอ้ร้านเฮ็ดออกราชการ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปโก้หน่อยจะได้การแล้วว่างั้น
เกือบแล้วเนาะนี่เหรอโอ้ยกันว่าแสนกว่าบาทนี่สงสัยเมื่อกี้
เอาอย่างเร็วเลยเฮา
นั่นนี่บอกบูมสไลด์เจ้าน่ะมันมักอยู่บ่
ว่าของลูกค้าก็ถอดมาสมแล้วเขาก็ผสมต่อ
อ๋อ
นี่ก็เป็นรถประกอบกำลังประกอบ
เดี๋ยวผมสิไปเอาเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้อ
แผนน็อต ครับ
นี่เลยลูกชายไปเฮ็ดมันกำลังไปมา
ใจเย็นใจเย็น
เห็นอยู่ครับเห็นลงอยู่ นี่ผมประกอบ เป็นแท็กซี่ใหม่ ว่าจะเฮ็ดใส่เองอะไรครับคันนี้มาประกอบเป็นใส่เองรถนอก โอโบ
เครื่องหยัง
เอโอ
รถ74เทอร์โบบ่คันนี้
เทอร์โบเลยครับ
74เทอร์โบขายพร้อมเครนครับคันนี้
ไอ้ผมเครียดเลย
เพิ่นว่าเท่าใดก็80
80ครับ
ส่วนหลายบ้านที่สุขที่เขาใส่รถเข็นครับ
เออ
80
ร้านก่อสร้าง
เครื่อง
เขาเอาไว้ไปเรียนรับจ้าง
74เทอร์โบนะทุกคน ภาษี67สวยๆ พร้อมเครน
ใช่ นี้คันนี้ได้คันนี้ก็ไม่
โอ้ ประตูนิ่มนี่เก่านอกเลยครับ
ถาดไหมถาดไม่สั่ง ใช้ถาดไม่เก่าเม็ด ตัววิ่งลงท้ายเรือเนี่ย
เอารถเพิ่นก็ใส่อยู่ตัวนี้
ใส่งานอยู่ครับรถแรงปกติเลยเหรอ
เคน
ภาษีเต็ม
เขาเอิ้นเคนจักปอกนี่
เคนสองชักสามปอกครับ
สองชักสามปอก
ขนาดผมพอยกของซื้อยกสูง สุดแขนครับ
800,000 ครับวันนี้
โอ้ยแม่พูดหน่อยเหยียบได้การ
เหยียบได้แมคโครหน่อยครับพี่น้อง
แต่ก็บ่เป็นหยังหรอก
ครับผม สีงามครับคันนั้นที่เดิมๆนอกเลยแหละก็สีนอกเป็นรถนอกรถนอก
มาต่อแต่กระบะซื้อเนาะ
ครับเฮ็ดกระบะ ผมก็ใส่แต่งานผมนี่แหละบ่ได้ไปรับจ้างเล่ร่อนของเขา
ลูกพี่ข่อยนี่เสียดายแมคโครหน่อยเลย ไปให้เรานี่ หกสี่ล้อน้อยนี่
นี่เอาไปยังอีกล่ะ
นี่ไหม คันสีน้ำเงินนี่ไหม
หน่อยเครื่องพังครับ
อ๋อ เครื่องพัง แล้วบ่คันขาวนี่ดิ
นะครับ
เฮ้ย
ขาวผมมีเครื่อง มี
อ๋อ คันขาวบ่มีเครื่อง
มีเครื่อง
ตัวนี้เครื่องพัง
โอ้
บ่ขายตาม บ่ขายซากขายหยังสิบ่ เรื่องนี้
สนใจอะขาย
ถ้ามีคนสนใจก็ขายไปซั่น
แต่ก็คันใดคันขาวใช่ไหมครับ
คันขาวมันบ่มีเครื่อง
หกล้อเป็นหกล้อน้อยเป็นท้ายเอว
ขายได้ไปเลยตัวนี้
ไปทั้งหัวทั้งรางไปเลย ขาย 120,000
เลขมีบ่
บ่มี
บ่มี โอ้ย แพงแท้
เป็นข้างล่างดิ
คัสซียางงามไหมเรา
หัวก็ 60,000 เหรอครับ
คัสซียางงามอ่ะ
สีงาม
เป็นหกล้อผมเด้นี่ หกล้อน้อย
นี่ก็หกล้อกูซื้ออยู่เชียงกงนั่นแหละ
เนี่ย
เออ กูก็ซื้อไปนี่แหละ มักอยู่นี่
เอาเพชรรถดำเนาะ ดำหน่อย
มันเป็นดำเนาะ
โอ้ นี่มันเป็น โอ้ มันเป็น อันนี้มันเป็นคัสซีเทียมตัวนอก บ่แม่นของมันนี่
แม่นบ่
อันนี้บ่แม่นของมันครับ คัสซีคันอื่น คัสซีนอก เป็นของนอก ดำนอก ระบบดำนอก ไปใส่ตุ๊กๆ ใส่
มันบ่มีเครื่องนั่น เพิ่นว่าขาย 120,000 บ่ครับนี่ บ่มีเครื่องครับ บ่มีเหล็ก คันนั้นเครื่องพัง บักน้อยๆ นะมันเป็นรุ่นอีหยังล่ะพี่
รถเบนซิน
รถเบนซิน รถเครื่องฮอนด้า
ห่วย
เป็นฮอนด้า เป็นรถ
โอ้ เอาเครื่องดูดน้ำใส่รถมึง
เออ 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 อู้
ซื้อไปไป เดี๋ยวกูจะเฮ็ดให้
วางแม่งเครื่องรถอีตุกเฮา สูบเดียว จับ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  รถเฮา
ไอ้ตัวนั้นเป็นเครื่องขับหลังฮอนด้า
โอ้ย ยุ่งแม่บัดนี้ อู้ คอมแอร์แม่
เหยียบมันได้รถไมคโครบ่เฮา
เหยียบมันในรถแมคโคร
เหยียบแล้ว
อันนี้เขาเฮ็ดอิหยังครับนี่
แต่ก่อนเราสอนหนังสือครับเราเป็นครู สอนนักเรียนเทคนิค
อ๋ออันนี้แกเอามาเฮ็ดทดลองบ่นี่
เอาไว้ให้นักเรียนใส่ระประกอบหรือ
อ๋อเอาไว้ให้นักเรียนเรียน
ตอนนี้เราไม่ได้สอนเราเกษียณแล้วเราเลยเอามา เก็บไว้กับที่สร้างกิโล
อ๋ออันนี้มันเบอร์โทรเราบ่นี่
ได้แล้วครับเบอร์โทรหนารถ
ก้าวเอนจิเนียร์นี่บ่
ครับ
เอาเดี๋ยวผมใช้เบอร์โทรด้วยครับผู้ใดสนใจอิหยังก็
หัวหลักหัวบ่ทันยอม
โทรมาสอบถามมันซุปเปอร์เกรด
หัวหลัก
หัวหลักก็สร้างได้ครับหัวหลักก็ซื้อเอาของมาได้
อ่ะ นะครับแล้วก็ อย่าคอมเมนต์ถามผมเลยผมกับบ่ฮู้กันนี่นะพี่น้องนะ 0821402019 0898204268 นะครับ
แต่เป็นมิสู้อยู่มี
อ่ะนี่แหละเบอร์โทรครับคอมเมนต์ถามผมผมก็จำบ่ได้ผมก็สิเข้ามาเบิ่งในคลิปคือกัน <laughs> นะครับเนาะ ก็สนใจอะไร ก็โทรสอบถามเอา ตัวนี้ว่าเป็นรถแมคโครของลูกค้าครับ อู้แท็กไหม เฮ้ยเรา
อันนี้ก็เป็นรถคุ้นกัน
โซใบไหม ไม่เลยพี่น้อง เนี่ยหุงกีเล็ก เฮ้ยเรานี่หุงกีหน่อยนี่เรา นี่ สองแถวพอดีเลยนี่
เราไว้ใช้
หุงกีนะ ห่วยมันจะไว้ใส่หลายแต่ลูกพี่
มีงาน ตั้งสวนในท่อน้ำหมด
มันมีทั้งสองอันสามอันไหม
มันมีใส่งานไหนเดี๋ยวอันนึงเป็น อันนี้ซื้อดอก
เบิ้งเจ้าเบิ้งสูเบิ้งสูเบิ้งใบอย่างนี้เรา
อืม ตู้ใบนี่ขายบ่บัดนั้น
โอ้ใบกับคู่นี่10,000ครับ
เออ เดี๋ยวมันก่อน
เป็นดีซี30ดอก
หาห้องไป
เอาเพิ่นคือเชื่อมใบใส่บัดนี้
เป็นไม่ลดหน่อยเป็นเชื่อมติด
อ๋อรถหน่อยเป็นเชื่อมติด
ครับ PC 30 20นี่จะเป็นเชื่อมติดแต่เป็น40 PC 40จะเป็นคันน็อต
โอ้ถ้า40ขึ้นไปยังขันน็อต
แม่นเป็นคันน็อต
นี่เมื่อกี้กูต่อปากพอดี
ถืออยู่เด่น
อันนี้เฮ็ดเองใส่เองบ่ค่อยงามหรอกบ่ได้เกียร์นะเชื่อมแล้วใส่เลย
บ่ขายบ่จักกัน
อันนึงมันเป็นเหล็กเขาเฮ็ดแบบนี้ดอกมันใส่งานบ่ได้ดอก
นู้ เล็ก
เขาเพิ่นเฮ็ดไว้ใส่เอง
เอาไป
แต่ผมน่ะผมใส่ตัวนั้นตอนนี้เขาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแบบใดดอกเขาใส่ติดรถมากก็เลย ถอดออกซื้อหาบุงกีใหม่เฮ็ดบุงกีใหม่ใส่
ตัวนี้รถลูกค้าวะดิ
แล้วลูกค้ามาซ่อมแบบว่าบ่ติดตามเลยก็เลยบ่ซ่อมต่อ
มันเล็กธรรมดาก็สิขุดบ่ได้แค่ขุดวางท่อประปาเฮา
มันเจอไปงัด ในกับจีน <laughs> ครับ
งัดปูนงัดหยังเนาะ
มันต้องเอามาตรฐานมันเลยพวกนี้ครับบางทีไม่งัดขอบกิ่งงาหามงงาใหม่
แม่
ไปหากใหม่
แม่งหยังมาดาดข่อยวะ
มันมีแล้วว่าจริงเลยเนาะ
ครับ
มันเป็นหยังตัวนี้
มันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องพังนำ
โอ้ระบบไฟฟ้าโอ้ยนั่นของ จ้าของ
ตัวนี้เป็นไฟฟ้า
เอาตัวก็สิบ่ขายนี่บ่นี่
จะสนใจบุงกี้รถไมคโครซื้อบ่ทันได้แต่ว่าอยากได้บุงกี้ไป
เฮ็ดใหม่ก็ได้
บ่เฮาเห็นมาแล้วเนาะ
ก่อน
มันเดี๋ยวซื้อไปบ่ถึงสเปคครับเดี๋ยวไม่ต้องไปตัดล็อกใหม่ มีคนเฮ็ดให้อยู่ครับมีคนสั่งเฮ็ดให้ได้ หน่วยหนึ่งคุยกันราคากันเอา
อยู่แต่
มีลงกลึงทีเขาเฮ็ดให้
แม่นบ่
เฮ็ดได้สั่งแบบตามเอาสเปคหู้ตัวนี้
เออหูตัวนั้นตัวนี้เนาะ
แม่นครับมันจะได้สเปคตามรถเลยถ้าเขาเฮ็ดนี่บางทีไปสลักหน่อยก็ต้องเฮ็ดบูทใหม่
เออก็เฮ็ดใหม่แปลงใหม่ตัดแม่นตุบไปรถแล้ว
แม่นครับ ตัดตะพืดขี้พื้
มึงพากูหาที่ลูกที่อะไรกู
<laughs> มุดปลาเลย
หาเนี่ยแหละของดีมันอยู่ในป่านะ
ของดีอยู่ในปลาวะ <laughs>
ตายกู เหยียบแล้วมึงมื้อนี้
เหยียบแล้ว 130,000 130,000เหยียบแล้ว
ผลแตก
เพิ่นบอกราคาผิดนะครับไมโครหน่อยนี่
เดี๋ยวเมียว่าตัว ว่ากูตามมึงซื้อแม่นรถกูข้ามแล้ว
โอ้ได้เก่านอกไหม เสียดายครับมันเกินงบป๋าบอกว่าเกินงบ
เดี๋ยว
อ๋อนี่มันรุ่นนี้ญี่ปุ่นนะครับขายซื้อไปใส่งานเอาขายต่อให้มันมีราคา เพราะว่าความสดมัน
โอ้เครื่องปั่นไฟก็มีพี่น้อง
อย่างนี้ที่ขายโล
200,000กว่าบาท เริ่มต้นตั้งแต่200,000ขึ้นไป
200,000ไปปลาย
200,000ปลายๆ เบอร์โทรตามที่ผมให้นารถนั้นเด้อผมก็มีแค่นั้น โอ้นี่เนาะ นี่ครับเบอร์โทรเด้อ นี่ละเบิ่งเอา
เครื่องเสียงเนาะ
สนใจ
สนใจก็โทรมาสอบถาม
ตามสเปคได้
ตั้งร้านอยู่บุรีรัมย์เฮานี่ล่ะ
บุรีรัมย์ครับเส้นบุรีรัมย์ลำปลายมาศ
บุรีรัมย์ลำปลายมาศโอ้ไปเราเสียของเลย แม่นบ่
กูได้ลองอย่างดีแต่นะ
เดี๋ยวลองนิ่มซ้ำนะถือใจเลยบัดนี้ แม่ง
ได้บ่
เก็บมันเสียเงินเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนเฮา
เดี๋ยวเบิ่งเรื่องลอตเตอรี่ก่อน
เออ
มันรุ่นหยังวะนี่
นี่
ร้อย
โคมสุร้อยรุ่นหนึ่งบ่
สอง
รุ่นสอง
ครับขายตามสภาพครับสนใจบ่
อันนี้ก็ขายตามสภาพ
ไม่ได้ใช้งานเลย เครื่องติดไม้แล้ว ขายตามสภาพขาย
ขายตามสภาพเท่าไหร่300,000
300,000
เรื่องอะไรกู
ติดเครื่องได้ครับยางได้ สามตอนสองเครื่อง
มันเป็นปั๊มเฟืองนะทุกคนตัวนี้
บ้านเฮาเนาะ
ปั๊มเฟืองครับ โคมสุ100 300,000ครับ ฟิตเครื่องใหม่แล้ว
บ้านเฮามารถรุ่นนี้มากเขาก็เปลี่ยน
ปั๊มเฟือง
มาหน่อย
เอ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อคุณ รถเคนรถหกล้อหัวคาซี่มีเบิดนะครับ โอ้ เฮาก็ถามเบิดไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะเฮาก็ได้
มันก็ถามเอาได้ความรู้นำเนาะ
ไก่นี่ขายบ่ครับไก่
ถ้าเกิดเขาไปซื้อ รถแมคโครได้บักโซบ่ดีเฮาก็สิได้มาซื้อเนาะโซเฮาก็
เออนั่นซัวใบ
โซ่ก็เป็นโซ่ไม้ก็เด็กโซ่ไม้ไต้หวันก็เซ็นละ10,000 กว่าบาท ของไม้เลยครับ
ใบเดียวบัดนี้
มันติดมันสีเลยครับแต่เป็นรถน้อยเขาเด็กเขาเล็กตรงนี้ก็เล็กโซ่ไป้ซี่20
โอ
อันนี้มันเชื่อมบ่นี่
แม่นครับเชื่อมเบิดรถหน่อยเชื่อม
เยี่ยม
อ๋อรถหน่อยมันเชื่อมหมด
หมื่นกว่าบาทเนี่ยมาแบบนี้เลย
มาแล้วครับมาหมวดหนึ่งเซนหนึ่งนี่แหละ
เออ
เซนหนึ่งนะของไม้นะครับ10,000 กว่าบาท ถ้าว่ามูริมใส่กันไหนมันก็ใส่ได้เลย
อืม
มูนี้มาเฮ็ดรองรับบางรุ่นไม่เฮ็ดรองรับไปใส่ตู้เหล็กได้ ถ้าริมใส่กันไหนเขาก็ซื้อมาโซ่มาสองพัน
เสียดายตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ใช้ว่าซั่น เอาไปขุดปูพอได้ขายอยู่เฮา
มีอยากได้สั่งได้ครับรุ่นนี้
สั่งได้เลยครับ
ได้เลย
แกสามารถอยากได้อะไรสั่งได้เลย นำเข้าจากญี่ปุ่นให้ ไปหากินข้าวบ่เฮา หิวข้าวเด้ คันบ่ว่าบ่ได้แมคโครเฮา
หิวข้าว หิวข้าว
หิวข้าว
ไป เดี๋ยวขอตัวไป
ครับ
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวเผื่อมีอิหยังผมแวะเข้ามา
ครับ โทรมาได้
ครับผม เอา โอเคครับผม สวัสดีครับ
อุ้ม